แถลงข่าวจบแล้วชุมชนจะมีอะไรสอบถามไหมครับ หรือว่าเรื่อง งานเรื่องอะไร
ลำดับจากนี้นะคะก็เป็นในช่วงของพิธี กีฬาเซปักตะกร้อนะคะเราได้มีการนะคะแจ้งไปกับทางชุมชนนะคะต้องขอบคุณทุกท่านและนะคะเราก็จะแข่งขันตลอดทั้งวันค่ะที่บริเวณชุมชนเนินดินแดงนะคะ ส่วนวัน 2568 ค่ะซึ่งนะคะเราจะไปในช่วงเวลา 8 นาฬิกาเพราะว่าเราจะมีการเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งทุกท่านก็จะเห็นในเอกสารนะคะของทางเจ้าหน้าที่
ท่านรองสมภพที่วิสมีนะครับท่าน อมรพันทองนะ ก็ ท่านชีพสุขศรีนะท่านประธานสภานะครับแล้วก็ท่านอมรพันทองท่านรองประธานสภา ในการแถลงข่าวในวันนี้ ก็สืบเนื่องมาจากว่าเป็นนโยบายของท่านนายกนพพรแล้วก็คิดว่าเรื่องของชุมชนเนี่ยมีความสำคัญในการที่จะ สร้างสุขภาพจัดกีฬากับเซปักตะกร้อชุมชน นะครับ ทั้งนี้นะครับ ก็เป็นเรื่อง
และเป็นอุปนายกสมาคมกีฬาหัวหิน ท่านรองนายกนะครับ ท่าน ประธานท่านเล
คิดว่าในอนาคตเนี่ยนะครับเราอาจจะมี กีฬาประเภทอื่นๆตามมาด้วย
ที่พวกเราได้จัดขึ้น สองก็เพื่อ ที่จะต่อยอดครับ เพื่อสร้างความรักสร้างความสามัคคี นะครับทำงานร่วมกัน ในระหว่างชุมชน เพื่อให้คนหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพให้สุขภาพดี นะครับแล้วก็ทำให้เราไม่ไป
รวมไปถึงท่านคณะกรรมการ และประธานชุมชน
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยถ้ากีฬาเซปักตะกร้อเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับโดยการร่วมมือของชุมชนทุกชุมชนอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับ
ภาพของท่านนะคะผ่านช่องทางต่างๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สักครู่นะคะสักครู่นะคะ ค่ะ
ผมขอเข้ากลางเลยนะ ได้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
คนเนี่ยมีการขยายวงกว้างขึ้นนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนในพื้นที่นะครับ แล้วก็หวังว่าใน